คลิปอ่านหนังสือให้เพื่อนฟังนะคะ มาต่อเรื่องของศาสนาแห่งจักรวาลของนายแพทย์สมสุจิรานะคะ มีบันทึกในพระไตรปิฎกว่ามีมานพหนุ่มหนึ่งคนหนึ่ง ชื่อโลหิตสะ เขาอยากรู้ว่าที่สุดของจักรวาลอยู่ที่ไหน เพียงร่ำเรียนศาสตร์ทุกสาขาที่มีอยู่ในขณะนั้น ก็ยังไม่พบคำตอบ จึงออกบวชตั้งใจฝึกสมาธิอย่างจริงจัง จนบรรลุฌานระดับสูง จิตของท่านไวกว่าแสง จึงตัดสินใจหาคำตอบด้วยการใช้จิตเดินทางท่องจักรวาลไปเรื่อยๆ เป็นเวลาถึงร้อยปี จนเสียชีวิต ก็ยังไม่ถึงขอบจักรวาล หลังจากนั้นโลหิตสะได้ไปเกิดเป็นเทวดา และสนทนาธรรมกับพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงบอกว่าขอบจักรวาลไม่มีทางไปถึงด้วยการเดินทาง ถ้าอยากรู้ว่าขอบจักรวาลอยู่ที่ไหน ให้ดูที่ใจตัวเอง เมื่อถึงนิพพานจึงจะออกจากจักรวาลนี้ได้ หลังจากออกจากจักรวาลแล้วมองกลับเข้ามาถึงจะรู้ว่าขอบจักรวาลอยู่ที่ไหน ถ้าเช่นเดียวกับนก ถ้าอยากรู้ว่าขอบฟ้าอยู่ที่ไหน ตราบใดที่มันไม่ออกจากฟ้ามันก็ไม่มีทางเข้าใจ จักรวาลนี้เป็นภาพมายา ถ้าเอาชนะแสงและเวลาได้ความลับของมันจะผุดขึ้นมาแบบอย่างรู้ และเมื่อนั้นจะสิ้นความสงสัยทันทีว่าจักรวาลที่แท้จริงแล้วเป็นอย่างไร ซึ่งวิธีเอาชนะแสงและเวลาพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้อย่างละเอียดแล้ว วิทยาศาสตร์กายภาพศึกษาเรื่องสัมพันธภาพ หลุมดำ ความแข็ง ความร้อน ความเย็น ความชื้น วิทยาศาสตร์ทางจิต ก็ศึกษาเรื่องสัมพันธภาพ ใจดำ ใจแข็ง ใจเย็น ใจร้อน ใจชื้น พระพุทธองค์ทรงสนใจเรื่องของใจดำมากกว่าหลุมดำ โดยทรงยกเรื่องหลุมดำไว้ในเรื่องอุตุนิยาม และกล่าวถึงไว้ในคำสอนต่างๆน้อยมาก ในครั้งพุทธกาลมีพระภิกษุทูลถามพระองค์เกี่ยวกับจักรวาล พระองค์ทรงตอบว่า มัวแต่สนใจเรื่องจักรวาลสิ้นสุดเมื่อไหร่ ทั้งๆที่ความคิดเกิด แก่ เจ็บ ตาย ความโศกเศร้ากำลังรออยู่เบื้องหน้า เหตุไฉนจึงไม่เร่งถอนความทุกข์ออกเล่า อะไรคือทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ และทางดำเนินให้ถึงความดับทุกข์ นี่คือสิ่งเร่งด่วนที่สุดที่ควรรู้ คล้ายๆกับคำถามของเด็กน้อยคนหนึ่งที่ถามแม่ว่า แม่ครับ อีกหนึ่งพันล้านปีจักรวาลจะเป็นยังไง แม่ตอบกลับทันทีว่า มาช่วยกันคิดดีกว่าว่าเย็นนี้จะกินอะไร จักรวาลในมุมมองของพระพุทธองค์ทรงหมายความถึงกาลอวกาศ มากกว่าที่จะเป็นจักรวาลทางกายภาพอย่างที่นักดาราศาสตร์ให้คำจำกัดความ ความหมายว่าจักรวาลที่มนุษย์รับรู้เป็นเพียงภาพมายาที่เกิดขึ้นในกาลอวกาศนี้เท่านั้น พระพุทธองค์จึงทรงบอกว่ายังมีจักรวาลอื่นอีกเป็นอนันต์จักรวาล ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีควอนตัมที่บอกว่าจักรวาลมีนับไม่ถ้วน เปรียบประหนึ่งฟองน้ำเดือดที่ผุดขึ้นมา และภายในฟองน้ำเดือดแต่ละฟองมีกฎทางฟิสิกส์ต่างกัน มีบันทึกว่าพระอนุรุทธะเถระซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกพี่ ลูกน้องกับเจ้าชายสิทธัตถะนับเป็นยอดของภิกษุทั้งหลายที่มีทิพยจักษุสามารถมองเห็นถึง หนึ่งพัน จักรวาลภายในเวลาเดียวกัน พระพุทธองค์ทรงประมาณไว้ใน จุลนีสูตรว่า โลกธาตุขนาดใหญ่หมายถึงจักรวาลมีถึงประมาณแสนโกฏิก็คือล้านล้านจักรวาล เฉพาะ จักรวาลเรามีดาราจักรประมาณสองล้านล้านดาราจักร และนอกจักรวาลเรายังมีจักรวาลอื่นๆอีกล้านล้านจักรวาล จินตนาการไม่ออกทีเดียวว่าขนาดของอภิมหาจักรวาลใหญ่โตเพียงใด